วันนี้มาพาแม่มาทำบุญ
ปล่อยนกปล่อยปลา
อยากทำบุญใหญ่ว่ะพี่
อ่า เฮ้ยปล่อยนกปล่อยปลายังไม่ใหญ่อีกแม่
มึงยังไม่ใหญ่อีกเหรอเนี่ย
ทำบุญใหญ่อยู่ทั้งอย่างหนึ่ง
อะไรเลย
ทำไรวะ
ปล่อยแม่ดิ
ไปละ
เอาแม่อย่าเพิ่ง
ลำลำบากใคร
ลำบากเราอีกรอด้วยแม่แม่งานอะไรวะแม่
เฮ้ยงานอะไรวะเนี่ย
งานบุญป้าลงทานป่ะ
อ่า
เฮ้ยหรือลงทานวะ
แม่
ซาตินมันอะไรวะเอ็ม
แม่ไม่รู้จริงๆเหรอ
ไม่รู้
โอ้โหเขาก็ขายซาตินใช่ไหม
เออ
ซาเล้งใช่ไหม
ซาเล้ง
มอไซค์หม้อหุงข้าว
อ่า
โมก้า
แมคโคร
ไม่ใช่
แล้วก็ขายอะไรพี่
ซาตินก็ต้องขายของกิน
ขายนะ
อะไร
โดนัทพิซซ่า
อ่า
เห็นมันมีแต่ที่นอนนะ
ของกินนะแม่
ไปเอ็มกูอยากได้ที่นอนใหม่เพราะกูอยากจะนอนกับพ่อมึงเนี่ยของเก่ามันเด้งไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
ไอ้ที่บอกไม่เด้งนี่พ่อหรือที่นอน
พ่อมึง
อ่า
ไม่เด้งเพราะที่นอนมันไม่เด้งมาด้วย
อ่าแล้วแม่เด้งไหม
อ่า
กูว่าเด้งทุกวัน ตามของสะใภ้ไหมคะ ลูกชายเนี่ยเลือกไปเลย
คนไหนให้ไม่ได้
แต่คนนี้ให้ไม่ได้เพราะผัวกู ห้องเรามานั่งดิ
แม่พอนั่งแล้วจมเลยแม่
อ่าแม่
ใจเย็นแม่ใจเย็น
สมัยสาวๆก็ทำแบบนี้เหรอ
ไม่กูจู่โจมไอ้อาร์ตแม่จะบอกให้เซลล์ขายที่นอนซาตินเขาขายแบบใกล้ชิดเลย
ว่า ดูแลดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูแลดีมาก
ไม่ห่างเลย
ไม่ห่าง
เขาใกล้ชิดขนาดไหนอะแม่
ใกล้ชิดเนี่ยมึงดูดิเนี่ย ร้อนแล้วเนี่ย ลูกกูเพลินเลย
อะไรนะแม่
อะไรนะแม่
เพลิน
ซาตินลดกระหน่ำช็อปฉ่ำกลางปี มหกรรมลดราคาของโรงงานซาตินซาติน
ติน
Factory Sale ที่ขนสินค้ามาลดกันสูงสุด
ที่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นที่นอน
เป็น
หมอนผ้าปูที่นอนที่นอนปิกนิกผ้าเช็ดตัวปลอกหมอน
ชุด ที่ ผ้า
และอื่นๆอีกมากมายกันให้จุกๆถึง
จัด
ยี่สิบห้าวันแต่
ตั้ง
สิบเก้า กรกฎาคมถึง สิบสอง สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตั้งแต่
คม ตั้ง
สิบโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มตรง
เฮ้ยแต่ที่นอนดีไว้
ตัวเนี้ยที่นอนตัวเนี้ยบอกเลยว่านอนได้สองแบบก็คือมีนุ่มแล้วก็แน่นในที่นอนตัวเดียว
สมมติแม่อยู่คนเดียวเนี่ยไม่อยากไม่อยากนอนนุ่มแล้วอยากนอนแน่นๆแม่ลองพลิกเตียงดิ
มึงจะให้กูพลิกเตียง
ใช่
มึงไม่ถามเลยว่ากูจะพลิกไหวไหม ไปมอนขามาช่วยเมียหน่อยค่ะ
ช่วยพลิกที่นอนเหรอ
มามาช่วยพลิกเมียหน่อยค่ะ ตื่นสายนะเป็นบางทีรักเธอคนเดียวเป็นประจำ ยิ้มหน่อยสิวะ ทำเป็นหล่อมากมั้ย เบื่อหมอนอยากนอนตักเบื่อสถานะคนรู้จักอยากเป็นคนรู้ใจ
เอ้ยไม่ แม่
ยิ้มหน่อยสิวะ
แม่
เฮ้ยพวกเป็นไรวะ ฮะ เจ็บมากไหมลูก
โอ้ยตอนแรกก็ไม่เท่าไหร่
มึงไปทำอะไรมามึงโดนที่นอนทับเนี่ย
หนูเล่นเนี่ยหนูเลือกดูที่นอนอยู่อะแม่แล้วลมมันพัดมันแรงอ่ะมันก็หล่นมาทับหนู
อ่า
มึงทำอะไรไม่เคยระวังเนี่ยพ่อกับแม่เป็นห่วงมึงอยู่เนี่ยต้องรีบไปหาหมอแล้วล่ะ
ก่อนไปหาหมอแม่แม่ลงก่อนนะ
อ้าว
แม่ลง
กูทับมึงเหรอเนี่ยตายแล้วกูก็ไม่รู้ตัวเดี๋ยวกูลองก่อนโอ๊ยเอ็มไปดูตัวอื่นก่อนนะทิ้งตัวนี้ไว้ก่อนแม่อยากได้หมอนจากชุดนึงว่ะ
อ่ะ
อ้าว
ไป
อ้าวอ้าวแม่
ภายในงานขนสินค้ามาลดราคาเยอะมากเลยเริ่มต้นไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทยังมีสินค้านาทีทองนี่ไงแม่ได้ปลอกหมอนสิบเก้าบาทเองจากสินค้าที่ขนกันมาลดราคาสูงสุดถึง
บอก แถม นอก
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ซาตินเขาก็ยังมีโปรแบบปังๆอีกสามปังด้วยนะที่หนึ่งซื้อสินค้าครบ
ทาง ปัง
สามพัน บาทรับส่วนลดเพิ่มไปเลยห้าสิบบาทที่สองซื้อสินค้าครบ
ปัง
สามพัน บาทรับหมอนหนุนคะลายฟรีถ้าซื้อครบ
และ
หกพัน บาทรับไปเลยผ้านวม สามจุดห้าฟุตซื้อครบ
หาก
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทรับไปเลยผ้านวมห้าฟุตครบ
และ
สองหมื่น บาทรับไปเลยผ้านวมหกฟุตปังที่สามหากซื้อสินค้าครบ
และ
สามพัน บาทสิทธิ์ซื้อสินค้าในราคาพิเศษกันจุกๆไปเลย
รับ
ที่นอนบ้านแม่น่ะมันนุ่มมากเลยมันจะแก้ยังไงได้วะ
นี่ไงคะแม่ topper ไปทับเลย topper ยางพารา
คอปเปอร์เครื่องบินเหรอ
ไม่ใช่อันนั้น copper
คอปเปอร์คืออะไร
อ่ะ
ที่นอนเสริมค่ะ
เนี่ย
ลาแท้ๆเลยแม่
ทำไม
เอ่อผลิตภัณฑ์
เนี่ยเวลาแม่ปวดหัวไง
กูก็กินนี่เลยแทะแทะทีละหน่อยละหน่อย กูก็ว่าจะดีนะไอ้เหี้ยเฮ้ยแหมรู้จักซะด้วยนะยาพารา
ลาแท้
แม่ได้ที่นอนแล้วแม่อยากได้หมอนว่ะแม่อยากถอยหมอนว่ะ
แม่ฟังดูแปลกๆนะ
เออ ถอยหมอนกูว่ากูไม่มีเบาะนี่มันถอยหนูเนี่ยเท่าไหร่
สองร้อยแปดสิบบาทค่ะคุณแม่
อ่า
แล้วที่มีถูกกับนี่มีบ้างไหม
มีค่ะ
อ่า
อ่ะไปดูที่ลูกตรงไหนถูก
คุณแม่คะเห็นหมีหนูไหม
อ่า
แม่เห็นมีไหมแม่
ก็มึงอยู่ในกางเกงจะเห็นได้ไงล่ะ
อืม
โอ้หมีมึงเหม็นยังวะ
แม่ ยังไม่ได้ใช้เลย
อ่าอ่า
ยังไม่ได้ใช้
มันยังไม่ใช้ก็ตอนนี้มันเที่ยงแล้วนะ
อ่าทำไมอ่ะ
มันก็ต้องเหม็นเป็นปกติ
อ่าของแม่เหม็นไหม
ของกูก็เหม็น
กล้องนี้นะครับกล้องนี้หน่อย
เอ๊ะ เอ๊ะแม่ร้อนเช็ดหน้าแม่เลยดิ
เหี้ย
โอ้โห โอ้โห
แม่
มึงถ่ายไปนะกูไปแล้ว หมอนไปเท่าไหร่
เก้าเก้า
ฮะ
ฮะต่อทุกเก้าเก้า
เก้าเก้าสาธุลูกโมทนาด้วยเก้าเก้า
หมอนนี่ราคาเริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าเหรอครับผม
เก้าบาทค่ะ
อ๋อแล้ว
เอออยากมีชายระบายอ่ะอยากมีชายระบายมีไหม
อ่า มันโบราณเนาะแบบเออ
โบราณมากไม่รู้กูตบปากเลยบอกโบราณ
ใช่ อันนี้อยู่ถิ่นเขาด้วยนะแม่
โอ้ยกูไม่กลัวหรอกบอกเลยเพราะผัวแต่นี่กูก็มี
ทำไม
มี อยากได้ลายดอก
อ่า
ดอกทองอ่ะ
ใครที่อยากได้เครื่องนอนคุณภาพดีราคาน่ารักเลยว่าห้ามพลาดงานซาตินลดกระหน่ำช็อปฉ่ำกลางมหกรรมสินค้าลดราคาของโรงงานซาตินกันอีกครั้งลดสูงสุดถึง
บอก กับ ปี ย้ำ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะบอกเลยถ้าใครมางานนี้คุ้มแน่นอนเราขอตัวไปช็อปกันก่อนนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายครับ
บอก ส่วนพวก สำ
แอมจ่ายไปเท่าไหร่เนี่ย
หมื่นหก
หมื่นหก
ใช่
หมดตัวเลยวันนี้มึงเอาตังค์ไหนจ่ายเนี่ย
ค่าตัวแม่ไง
เหี้ยไม่น่าซื้อเลยกู
ไปเสร็จแรกอันนี้เหรอ
ได้มังคุดไปหนึ่งอัน
โอ้ย
แม่เป็นนางงามเก่าหรือเปล่า
โอ้ยสมัยก่อนแม่เป็นดาขี้เกียจ
อ่า ยับ
ขี่พ่อมึงเหลือแป๊บนิดเดียวอะ
คุ้มค่าตัวไหมวันนี้มาคุ้มค่าตัวไหม
ไม่คุ้มค่าตัวเลย
โดนไปเท่าไหร่
โดนไปรวมสองหมื่นกูถามมึงจริงมึงมาทำไมเนี่ยมารีวิวหรือว่ามาซื้อเขา
เขาบอกว่าให้มารีวิวแม่
ไอ้มารีวิวเนี่ยยังบอกเอาอีกหน่อยไหมแม่ให้ครบสองหมื่น